1วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเหรียญตัวหนึ่งชื่อ HEMI นะครับ หรือตัวย่อคือ HEMI น่าจะสะกดคำว่า HEMI นะครับ เราก็อันดับอยู่ที่ 267 ถ้าดูจากอันดับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 0.1639 ก็จะพอวิเคราะห์ได้นะครับใน วันแรกที่เข้ากระดาน Binance เนี่ย เหรียญเนี้ย ผมว่าไม่ใช่เป็นเหรียญตัวท็อป นะซึ่งต่างจากตัวของเมื่อวานนะครับ ที่ชื่อว่าโปร เหรียญตัวของเมื่อวานนะครับ ชื่อ OG อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนั้นตัวท็อปจริงๆนะครับ มาเปิดวันแรกเนี่ย Market Cap ก็ พันล้านเลยนะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่ตัวเต็งอ่ะแต่ถ้าเกิดจะดูรายละเอียดอย่าง Market Cap แค่ 160 ใช่ไหม160 ล้าน volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 314 นะครับ อุปทานมีประมาณหมื่นล้าน นะ ราคามันถึงได้อยู่ที่ 0.16 นะตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ Max Supply ก็อยู่ที่หมื่นล้านนะครับ แล้วก็ อุปทานที่ปล่อยมาคือ 977 ล้านนะครับ ก็เกือบพันล้านก็คือ ถ้าเกิดเอาหยาบๆเนี่ยก็คือราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 หรือ 2 ดอลลาร์ นะครับณขณะนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ อยู่ในเชนของ Ethereum แล้วก็เรื่องของตัวของโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยนะครับ น่าจะเป็น YCI Lab Portfolio นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Layer 2 Governance นะครับ พวกดาว นะ แล้วก็เรื่องของ Scaling นะครับ ก็น่าจะทำพวก Layer 2 นะ แต่ก็น่าจะเป็นฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum เป็นหลักนะครับ ก็คือทำให้สำหรับเป็นตัวเสริมให้สำหรับ Bitcoin น่าจะอย่างนั้นมากกว่า ถ้าดูเรื่องของ Holder นะครับ อยู่ที่ 843 Holder Transfer อยู่ที่ 8,282 นะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แต่ว่า Total Transfer เนี่ยถือว่าน้อยไปหน่อย นะครับ ฉะนั้น จะให้วาฬปั่นเนี่ยน่าจะไม่ใช่ตอนนี้นะครับ รวมถึง Total Transfer เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกสัญลักษณ์ว่า ตัวเนี้ย วาฬน่าจะมีไม่กี่ตัว นะครับ เราก็ไม่ได้ทำการเขาเรียกว่าซื้อเยอะนะครับ Total Transfer หรือการขับเคลื่อนธุรกรรมเนี่ยมันก็น้อยตาม บนตัว X นะครับ มีผู้ติดตามประมาณ 282,000 follow นะครับ 152 following นะครับ แล้วก็จอยโดย February ปี 2024 นะ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดจะไปดูในส่วนอื่นๆ อย่างเช่นตัวของเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าไอเหรียญเนี้ย มี backup ที่ดีนะครับ อย่าง Bloomberg Fortune Coindesk The Roll Up นะครับ ไอ้พวก Layer 2 โดยเฉพาะเลย Describe นะครับ Blockwork Crypt Cointelegraph อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นนะ อย่าง Backup ก็มี ตัวของ Gate Dot นะครับ Hyperchain Republic BTC Big Brand Holding นะครับ YCI Lab นะ Roadmap ก็จะมีส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจก็จะมีอีกอย่างคือ Bitcoin Scale AI นะครับ ก็คือ ไอ้โปรเจกต์เนี้ย เหรียญเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นตัว support เรื่องของ Bitcoin แหละนะครับทำเรื่องของ Layer 2 นะ Low Fee Bitcoin DeFi นะครับ คือตั้งใจที่จะให้ค่าธรรมเนียมต่ำก็คือตัวเนี้ย support Bitcoin นะครับ Multi DAO นะ มีเรื่องของ Multi DAO โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็ Bitcoin Skill Transaction อยู่ที่ 6.88 ล้านนะ Total Keystone Mine อยู่ที่ 2.7 ล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ถือว่า โอเค ออกมาทำได้ดีนะครับ TVL มีประมาณ 1.2 ล้านนะครับ โปรโตคอลเนี่ยมีประมาณ 90 แล้วก็แสนนะ มีประมาณ user แสนบวกเลยนะ ก็คือเป็นหน่วย support Bitcoin แหละนะ ใครที่ อยากจะเล่นเหรียญที่เป็นกระแสของ Bitcoin อย่างพวก Qubic พวก Satoshi แล้วก็พวกตัวอื่นๆเนี่ย ก็อาจจะต้องอดทนกันหน่อยนะครับ เพราะว่า กระแสเนี้ย ผมยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ตั้งแต่ปี 2023 แล้วสมัยของไบเดนเนี่ย ในช่วงนั้นนะครับ ก็กระแสนี้บูมมาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ เหมือนกับ มันมีอะไรที่ลืมๆไปนะครับ หลายอย่างเลย ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดจะให้คะแนนเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ให้ที่ 8 แล้วกัน นะครับ ขาดเรื่องของแรงซื้อแหละนะตอนนี้นะครับ อีกหน่อยมันอาจจะบูมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับ อย่าเชื่อผมซะทีเดียว โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปเรามีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin เราก็ฝากสำหรับกระดาน MEXC นะครับ ท่านใดสนใจสำหรับกระดาน MEXC ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้ นะครับ เพราะว่าตัวนี้ติด top 10 ของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็ ค่าธรรมเนียม ฟรีนะครับสำหรับฝั่ง spot future เนี่ยถูกหน่อยนะแล้วก็ เหรียญต่างๆที่เป็นเหรียญต้นน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ list ในกระดาน MEXC ก่อนที่จะไปกระดานอื่นนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้คู่แข่ง นะครับ ก็จะมี MEXC กับ BitMart แต่ MEXC เนี่ย ทุ่มทุนจริงๆนะครับ ต้องยอมรับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากสำหรับเสื้อช่องท่านใดสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปลองมาเข้ามาคุยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า HEMI จะ go to the moon ไปกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ